ทุ่งสง 17 คือเพชรเม็ดงาม ความเจริญสุขล้ำ ศักดิ์ศรีล้วนมีทุกคน
ศักดิ์ศรีล้วนมีทุกคน
เพื่อนเราร่วมรัก ประจักษ์คุณค่าแห่งตน พวกเราทุกคนคือพ้องชนคนมีอุดมการณ์
มีอุดมการณ์
ร่วมมือร่วมรักสนุกนักรุ่นเรา มีประธานเจ้า ผู้นำทำดีมีค่า
ดีมีค่า
ผูกมิตรรักกัน เพื่อนนั้นแสนสุขอุรา ขอเพื่อนเรามา พัฒนาทุ่งสงบ้านเรา
พัฒนาทุ่งสงบ้านเรา
ครูดีนักเรียนเด่น นั่นเป็นศักดิ์ศรี ทุกคนล้วนมีความดีสร้างสรรค์ดังว่า รักพี่รักน้อง ตามครรลองสุขสันต์ทุกครา
สันต์ทุกครา
เทิดคุณตัวลา ศิษย์ได้ดีเพราะมีครู
ได้ดีเพราะมีครู
ด้วยใจแห่งรัก ฟูมฟักเมตตา ศิษย์ล้วนก้าวหน้า ถึงเวลาทดแทนคุณครู
ทดแทนคุณครู
แม้อยู่แห่งไหน ล้อมใจจิตมั่นเชิดชู พระคุณของครู คงอยู่คู่สถาบัน
พระคุณของครู คงอยู่คู่สถาบัน
นัก